ถ้าอยากมีบ้านให้ง่ายเหมือนในเกม ให้มาที่บูธศุภาลัยสิ คว้าดีลเล่นใหญ่เขามีดีลใหญ่ที่ช่วย save งบเปลี่ยนบ้านในฝันให้กลายเป็นบ้านจริง ง่ายกว่าในเกมอีก
นี่คือโลกในเกมเวอร์ชันศุภาลัยครับ ทั้งบูธเขาเนรมิตให้เหมือนอยู่ในเกม 8 บิตจริงๆ ขายบ้านธรรมดามันไม่อิน ศุภาลัยเลยจัด ulti ชวนมา roleplay ทำ quest หาบ้านในฝัน craft ของแบบสนุกสนุก warp ได้ทุกโซนศักยภาพทั่วประเทศ
เล่นเกมเนี่ยว่าง่ายแล้ว แต่ถ้าอยากมีบ้านน่ะ ง่ายกว่านั้นอีกครับ
เพราะที่ศุภาลัยพิกเซลเขาจัดดีลใหญ่ให้ถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ลดสูงสุด 7 ล้านบาท ต่อที่ 2 รับทันทีทีวีซัมซุง 50 นิ้ว และ Nintendo Switch 2 ทุก unit ครับ ต่อที่ 3 ลุ้นรับของแถมรวมกว่า 4.5 ล้าน และมาพร้อมทีมที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำอีกด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอสุด Exclusive กับมหกรรมลดราคา Mega Sale เริ่ม 999,000 บาท
แค่แวะมาเติมเกม ฟาร์มของรางวัลกลับบ้านก็คุ้มแล้วครับ งานนี้มากันที่บูธศุภาลัยพิกเซล คว้าดีลเล่นใหญ่ มีบ้านง่ายกว่าในเกม แน่นอนครับ
เพราะว่าดีลดีทุกห้องจับต้องได้ทุกหลัง มาดูกันที่งานมหกรรมบ้านและคอนโด ครั้งที่ 48 นี้ในวันที่ 30 ตุลาถึง 2 พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ